สวัสดีครับนะวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศักดา channel นะครับวันนี้ มีนายแบบกิตติมศักดิ์นะครับ ก็ จะแต่งทรงหล่อให้หน่อยครับวันนี้ รู้สึกว่านะครับยาวแล้วนะครับ ตั้งแต่พุ่นบ่นี่
อืม
อ่ะ วันนี้เราเป็นช่างตัดผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนะดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องศักดา channel เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเห็นไหม สุดยอดเลย ในแบบเปียกแล้วบ่นี่
บ่
ฮะ
สิมาขอกับเจ้าอยู่เศร้าบาทให้เป๊กเลย
บ่มีดอกมิจะเอาค่าตัดผมมาตัว
อืม
ไปตัดผมใส่ตัดฟรี
บ่มีเนาะ
เอาค่าตัดผมมาตัวจังสิซื้อสู้กิน
บ่มี
บ่มีจังไดอย่างนี้
ยาเขาก็สิมาเอาเงินมาเฮ้อนี่ เดี๋ยวเศร้าไกลไกลแขกแขกก็ปวดปวดปวดโน่นแล้ว
หืม
เศร้า
อยู่ไสล่ะ
ห้องน้ำแล้ว
เป็นหยัง
ถ้าไกลแขกเขา
ไผ
ไปแล้ว
เฮ็ดหยัง
แล้วข้านก็แขกผมเนาะ
ไปแหกมันเฮ็ดหยัง
แล้วข้านนี่
เอาตัดแล้วมาตัดได้หยังซั่นน่ะ
โอ้ยคนเอาใส่มีมีรู้สึกว่าใดมันเงา อันนี้ตัดมันไปส่งดิ อันนี้มันบ่ไปส่งดิ
เป็นคือกันล่ะคันเฮ็ดเป็น นี่คือหนุ่มหล่อแห่งซิตี้วิลเลจนะครับ ถึงแม้ว่าผมมันอาจจะสีขาวหน่อยนะ แต่เนี่ยต่อตอดแม่นว่า
อืม
เออนั่น
จะต่อจะแตน
นั่น
เอาหมดซุแนวโลด
บ่ต่อกับแตนตอดจังว่ามันขาว ผมที่ขาวเหมือนดังดอกอ้อ โดนต่อมันต่อยเพราะว่า ขอบตามันย้อยเพราะกินเหล้าขาว
โง่ในสายตาเธอ กะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเอาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
ฮะเป็นไงสุดรอยิ้มให้กล้องหน่อยแล้วเออ <laughs> เอาละเรียบร้อย จ่ายมาด้วยร้อยห้าสิบ
ซื้อของเจ้า
ไป
แก่
เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อ่าอย่าลืม ถูกใจก็กดติดตามกด subscribe นะครับศักดา channel สวัสดีครับ